พูดไปด้วยก็ได้นะ
ไม่รู้จะพูดอะไรดี
อันนี้ไลฟ์ได้ไหนเนี่ย
หึ
ไลฟ์ TikTok เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์ TikTok ถ่ายวิดีโอ
เอาลง TikTok ด้วยก็ได้
ใช่ก็ลง TikTok เนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ เอาลง TikTok ด้วยเลย เพราะว่ามันโพสต์ในนี้เลย เพราะว่าเราใช้กล้อง TikTok ถ่าย
มันเป็นเกี่ยวกับงานบ้านเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วผืนที่หนึ่ง บันทึกที่แกลเลอรี่ก็ได้เนาะ
ได
เก็บ้เอาไว้เลย แล้วต้องมีคนชมแน่เลยถ้าลงเนี่ย
มี
ซูมมาที่ผ้าได้เลยเสร็จแล้ว
นี่นะ ผ้า สวยมาก น่าใช้มาก โอเค